บขส.อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้เริ่มคลี่คลายกลับมาเปิดเดินรถปกติแล้ว 6 เส้นทาง 29 พฤศจิกายน 2568 บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.รายงานว่าก่อนหน้านี้บขส.ได้หยุดการเดินรถโดยสารสายใต้เนื่องจากในพื้นที่มีน้ำท่วมสูงแต่ล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้เริ่มคลี่คลายบขส.จึงเปิดเดินรถโดยสารตามปกติจำนวน 6 เส้นทางได้แก่ สาย 984 กรุงเทพตรังสตูลสาย 987 กรุงเทพยะลาสาย 988 กรุงเทพสตูลสาย 992 กรุงเทพหาดใหญ่สาย 9917 กรุงเทพปัตตานีสาย 9917 กรุงเทพสุไหงโกลกนอกจากนี้บขส.ได้เปิดศูนย์ประสานงานอำนวยความสะดวกช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่โดยมีพนักงานจิตอาสาให้ความช่วยเหลือและประสานงานให้กับผู้ประสบภัยรวมทั้งเปิดรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ฟรีณศูนย์รับส่งพัสดุภัณฑ์สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรหรือหมอชิต 2 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.วันนี้เป็นต้นไปนอกจากนี้บขส.ร่วมสนับสนุนภารกิจของรัฐบาลโดยนำรถไปขนสิ่งของบริจาคที่จำเป็นจากประชาชนเช่นถุงยังชีพอาหารแห้งน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคณศูนย์ประสานงานรับส่งต่อความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้และบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนต่อไป